ป่ะ
แต่ล่ะป่าป่าป่าในตัวมีตังค์ในธนาคารมีสองพันห้า เดี๋ยวพาไปซื้อโทรศัพท์กับรถก่อนละกัน
ได้ ทำไมต้องผมมีน้อยจังอะ
ฮะ
ทำไมต้องผมมีน้อยจัง
มันต้องใส่คีย์เพิ่มมาดิ
อยากล็อกรถเปิดรถได้พี่
อ่ามามา เปิดเปิด คือประเด็นคือพวกทรงผมอ่ะมันต้องไปซื้อคีย์จาก FiveM ไง รู้สึกจะห้าดอลมั้งแต่ยังไม่ขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้ซื้อมา
เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีคนนี่มีรถ donate ไปเนี่ย
ใช่เนี่ยรถ donate หนึ่งในรถ donate
วิ่งเท่าไหร่อะ
ตัวนี้อยู่สี่ร้อย
วิ่งสี่ร้อยเลยล่ะ
ก็มันต้องไอ้นี่ไงมันต้องมีอ่ะไม่มีไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันต้องใช้ วี พี เอส
แล้วคนในเซิร์ฟนี่แม่มีแต่เพื่อนกันเหรอ
อะไรนะ
คนในเซิร์ฟมีแต่เป็นเพื่อนกันเหรอ
ฮะ
คนที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ย ส่วนมากเป็นเพื่อนกันเหรอ
อ๋อมีทีมงานนิดหน่อย
อ๋อ
แต่วันนี้รู้สึกทีมงานมีอยู่สองสามคนเองที่เหลือก็คนอื่นหมด ซื้อรถก่อนแล้วกันรถคันแรกช่องแรกอะคอมแพคคันละสี่พัน ไม่ได้อ่านปุ่มเริ่มต้นมาใช่ไหมตอนเข้าเซิร์ฟ
ใช่
อ่ากด B สตาร์ทรถ
แล้วกดอะไรคาดเข็มขัดอะ
กด G B G U ล็อกรถปลดล็อกรถ อ่า นั่นละ นั่นแหละเมนูรถ ปุ่มพวก เอฟ สอง เอฟ สอง อื่นๆก็น่าจะเหมือนคล้ายๆเซิร์ฟอื่นแหละ เพราะว่าตั้งให้มันเป็นไอ้นี่มันคล้ายๆกันจะได้ใช้ง่าย
อ่าฮะ วันนี้นายกจะพาไปทำอะไรครับนายก
ๆวันนี้นายกนายกก็จะพาไปซื้อเรือดำน้ำ
เฮ้ยใจเย็น
พาไปเดี๋ยวพาไปไคลแม็กเลยสคริปต์ที่เขียนเองสคริปต์แรก
ได้เลย
นี่เพิ่งอัปเดตใหญ่รอบนึงเพิ่งเสร็จเนี่ย ใส่ระบบคาสิโนกับพวกปล้นมา
แล้วเอาเครื่องไหนทำเซิร์ฟเวอร์อะ
วี พี เอส จ้ะ
What? But you said
เช่า วี พี เอส อาทิตย์ละเกือบเกือบเท่าไหร่วะเกือบเกือบร้อยยังพอได้อยู่ ก็เลยต้องมีรถ donate ไง
ก็ถือว่าเซิร์ฟลื่นอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกเก็บรถแป๊บนึง
จะไปกับพี่เหรอ
เดี๋ยวไปเซเว่นก่อนเซเว่นเซเว่นได้ไหมครับ
ไหนอะ ไหนวะ นี่เหรอ
ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ไอ้มีดตัดกล้วยด้วยนะพี่อาร์ต
มีตัดกล้วย อ่าเรียบร้อย
Go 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 ดูน้ำมันเด้อน้ำมันต่ำกว่าสิบรถกระตุกนะ
เหลือสามสิบแล้วอะ ข้างหน้ามีปั๊มไหม
ตรงไม่เป็นไรเดี๋ยวทางอันเนี้ยมีมีมีทางอันเนี้ยก่อนก่อนถึงเมืองมีปั๊มอยู่ ปกติพี่อาร์ตเล่นเซิร์ฟอะไรอะ
เล่นเซิร์ฟเดวิลครับ
ไวลิสป่ะ
ไวลิส เซิร์ฟนั้นเขาเขาจริงจังแบบจัดๆเลยอะ
เป็นซีเรียส roleplay ใช่ไหม ว่าแล้ว จริงจังมากไปไม่ไหวมันไม่ไม่ค่อยสนุกถ้ามันจริงจังเกิน
ใช่
อยู่นี่อ๋องก็เลยปรับเป็นเจ็ดสิบห้าพอนอกเรื่องได้อะไรได้สบายๆชิวๆอีกอย่างในเซิร์ฟส่วนใหญ่เขามีแต่พวกไอเนี้ยรุ่นยี่สิบ
แต่
up อะเกือบหมดอะ
ก็ดีแล้ว
แล้วเขาทำงานไงเล่นกันตอนเย็นชิวๆแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเด็กเล่นนะแต่เด็กส่วนใหญ่ก็มาแป๊บเดียวก็ไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันไม่มีใครเกณฑ์กับมัน
เซิร์ฟเซิร์ฟนี้ไม่มีปืนใช่ปะ
มี
ต้อง craft เอาเหรอ
มีมีมี ใช่ครับปืนครับเบสบอลครับกุญแจมือปล้นผู้เล่นได้อะไรได้ปล้นธนาคารเนี่ยเพิ่งอัพเข้ามาวันนี้
แล้วเปิดเซิร์ฟมานานยังไง
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ไม่โปรโมทอ่ะให้คนมาเล่น
ก็เรื่อยๆนะก็ตอนนี้ก็โปรโมททุกวันอะเอาลงพวกกลุ่ม FiveM อะไรเงี้ยพี่อาร์ต
ต่อไปก็ต้องทำ whitelist อะเดี๋ยว
เต็มแล้วน้ำมัน ใช่ใส่กันไว้เฉยๆ whitelist ตัวเนี้ย
แล้วจะเอารถมาลงมาเนี่ยพวกรถ mod นะ
เอาลงเต็มเลยไม่เห็นเหรอ
อ้าวไม่ได้ดู ดูมอไซค์ไปนิดนึงอะ
ทันเลย เยอะอยู่นะไม่ไม่ไม่ใช่สิบสิน่าจะเกินอ่ะ
มีมอไซค์ปะ
มีมีมีบิ๊กไบค์ตัวท็อปเกือบทุกยี่ห้อ
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
ถ้ามอไซค์มันอยู่คันละสองร้อย เอช ทู อาร์ อยู่สองห้าสิบถ้าพี่อาร์ตจะเอาเดี๋ยวน้องจัดให้ฟรี
เอ้ย นี่แหละมีการเป็นน้องเป็นแอดมินมันดีอย่างนี้นี่เอง อันนี้พี่เก็บได้แค่ร้อยห้าสิบเองอะ กดอะไรนะกด B แล้วก็กด G
Let's go
แล้วถ้าคนอยากเล่นต้องทำยังไงอะเซิร์ฟเนี่ย
เซิร์ฟนี้เหรอพี่อยากเล่น
ใช่ใช่ใช่
อยากเล่นก็เข้า Discord มาถ้าตามตามหลักนะคือเข้า Discord มาเสร็จแล้วก็ไปค้นชื่อเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟกด Connect มามันจะเด้งไอ ไอ ดี แบบที่ส่งมา นั่นแหละ แล้วก็
ไม่มีทรงไม่มีสอบไม่มีถามสักหน่อยเลยล่ะ
คัดลอกมาเอามาใส่ในห้อง ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง แต่พอมันมี whitelist อ่ะคนมันก็ไม่ค่อยกล้าเข้าอยู่แล้วแหละ
มีกิจกรรมไหมนี่ไหมคุ้มกัน นายกไหม
ไอ้คือล้างบาปอะเหรอ
ใช่ที่แบบว่าให้ให้รถรถมาคุ้มกันตำรวจมาคุ้มกันแล้วก็ให้คนมาสกัดรถนายกให้ได้อะ
ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ประมูลรถวันไหนนะอาทิตย์หน้านะ
ใช่ประมาณอาทิตย์หน้า
มีมีพิตตี้ยังมีพิตตี้ยัง
พิตตี้พิตตี้ตอนนี้มี ผู้หญิงคนเดียวในเซิร์ฟ
<laughs> ของแรเนี่ยว่ะ
ของแรหมอโยมิหมอโยมิ
อุ๊ย
เนี่ยแมวตรงนี้มันกวนตีนมากเลยวิ่งออกมาตัดหน้าเสร็จมันก็วิ่งกลับเข้าพุ่มหญ้าไป ปืนเหรอ ก็หมออาจจะมีเพราะว่าผอแกมอบมา ผอแกให้ปืนหมอใช้เวลายามหนึ่ง นั่นนะวงเหลือง
ขับรถเข้าเลยล่ะ
ๆไม่ไม่ไม่เอามีมันมีสูตรอยู่เอาท้ายหันหาวง แล้วก็ยืนกดไปแล้วก็กด L เปิดท้ายเอามาแล้วก็กดไป นั่นคือสูตรแต่คนอื่นไม่ค่อยรู้ สคริปต์ไอ้ชักปืนมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เวลาลงรถมันใจเนี่ย
ป่ะ เข้าตรงไหนเนี่ย
ขายหลังเซเว่น
อุ๊ยตกใจ
<laughs> ตำรวจมีตามไปเดี๋ยวออกมา
ตำรวจไม่แจ้งอันนี้อะเคอร์ฟิวอะ
อันนี้มันร้านค้าเล็ก
ถ้าปล้นธนาคารมีเคอร์ฟิวป่ะ
มีมีมี เดี๋ยวอองวาร์ปไปก่อน
ไปอ้าวแล้วพี่อะ <laughs> สัตว์น้องทิ้ง รอน้องเราครับน้องเราว้าไป ที่นี่แล้วนะ ขอน้องเป็นแอดมินได้ไหม <laughs> น่าจะหาแล้วถ้ากูเป็นแอดมินเนี่ยพอไปทุกคน ผมเป็นแอดมินมันจะเกรียนขนาดไหนวะ ไปไหนดีเรา กล้วย ไป แต่ภาพมันสวยจริงนะครับมันดูมีอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวเป็นไง มีต้นสนต้นสน ปกตินี้น่าจะโล่งไปเลยมั้งครับตรงเนี้ย เป็นอย่างนี้ก็โอเคนะมันจะได้ดูวิว สวยสวยใช้ได้เลย ตอนนี้น้องเราเป็นถึงจะเป็นแอดมินเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าเราก็แบบว่าอะไรเนี่ยทำงานสุจริตอย่างเงี้ยเราไม่ได้ขอน้องกิน <laughs> ไม่ได้หรอกไอ้สัตว์แต่กูก็ไปขอมันกินแล้วเราจะไปขอแบบอะไรดีขอไม่มากเกินไปละกันขอเป็นแอดมินละกันอืมเดี๋ยวก็พูดตำรวจ
ครับ <laughs> ไอ้นี่ทีมงานมันไป test เฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ทำไมต้องแต่งตัวตำรวจไปด้วยล่ะ
ทีมงานไป test ปล้นอ๋อเข้าเวรไงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีดราม่ากันไว้เฉยๆก็สมบทบาทนิดนึงถึงจะเป็นทีมงานก็
มีอะไรทำไหมเนี่ยพี่ขี้เกียจตัดกล้วยละชมเมืองสักนิดนึงไหม
พี่เก็บตัดกล้วยมาเดี๋ยวพาไปชมไอ้นี่ไอ้แลนด์มาร์ค
ได้ได้นี่เราจะ warp ไปใช่ไหมเนี่ยหรือขับรถไป
ขับรถสิโอ้โหต้อง roleplay
ได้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 ขอแลมโบสักคันหนึ่งได้ไหม <laughs> มันช้ามากเลยคันนี้
ได้เลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวเบิกแลมโบมาให้ขี่
พี่พี่ขอยศหน่อยได้ปะเฮ้ยนี่มันอเวนทาดอร์นี่มา
ใช่ แอล พี เจ็ดร้อย
พี่ขอยศหน่อยได้ไหม
แต่ไอบินอ่ะ
ได้เหรอโห
ถึงบอกไงมันต้องมีรถตำรวจแรงๆไปไล่
วิ่งได้ร้อยแปดสิบเองเหรอร้อยเก้าสิบ
น้ำมันมันเป็นไม้
อ๋อแต่ออกตัวดีมากอะ control ง่ายด้วยคันนี้ง่ายผมมีแลมโบขับเป็นไงครับโคตรเท่เชฟเราจะสู้แลมโบ
อืมเดี๋ยวลองดูก็ได้
Round one. Ready, go!
รถพังไอ้ของรถพี่พังบีบแต่เลยบีบแต่เลย
ก็ไม่ออกเลยแล้ว
เอาจะออกออกออกหลังพี่เหรอ
ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ได้หมดอะ
บีบแต่สามครั้งนะ
อ่ากดมากด
Round two. Ready, go!
ถ้าออกพร้อมกันพี่ว่าตำรวจแรงกว่าป่ะ
เนี่ยไปดูร้านเหล้าก็ได้ข้างใน
ตรงไหนอะนำเลยนำเลยนำเลย
ทางอยู่ไงคนมาแล้วโอเคครับ ชิวๆตรงเนี้ย
นี่มันตลาดนัดนี่หว่า
วางเองทุกอย่าง
ดีดีที่อื่นไม่มีนะเนี่ย ส่วนมากตรงนี้มันจะเป็นที่ตีอาวุธกันนะที่พี่ไปเล่นมา เอาละครับวันนี้ผมก็ว่าน่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับสำหรับการเล่นเซิร์ฟ แปดหก Roleplay นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วผมจะ มาเล่นเซิร์ฟนี้บ่อยๆแน่นอนนะครับ อี พี หน้าอาจจะเป็นแอดมินก็ได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Say goodbye.